สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Roblox นะครับผม ผมก็คืออิปโป้นะครับผมก็ นะ แต่เป็นอิปโป้ที่ร่างที่แบบว่าเอ่ออ้วนแล้วนะฮะก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะไม่ได้ต่อยมวยเลยกลับมาต่อยมวยใหม่นะครับผม ผ่านมาหลายปีแล้วก็ไม่ได้ต่อยเลยนะ ก็เลยอยากจะลองต่อยมวยดูนะเอ้ยนี่ เอ้ยนาย ตัวปลอมมะเนี่ยผมตัวจริงนะ ผมว่ามันตัวปลอมนะคนนี้เขาน่าจะเป็นตัวปลอมนะ โอเค วันนี้เราก็จะมาลงลงนวมกันใหม่นะครับผมหลังผ่านหลายปีดูเดินช้ามากนะ มาดิ เอ้ยแต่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  วันนี้เล่นสไตล์ Hitman นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้โป้เขาไปก๊อป ไปก๊อปสไตล์ Hitman มานะของใครว่ากูก็ลืมแล้วไม่ได้ดูนานนะ <laughs> แต่เก่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราหาหาผู้ลงนวมก่อน วิธีหาคนลงนวมนะ <laughs> ไม่มีอะไรครับก็ใส่นะครับก็แค่ใส่แล้วก็เดินเดินนะ มานี่ดิ เฮ้ยคนนี้คนดียังวะ
Whoa, why?
อิปโป้เหี้ยอิปโป้ต่อยอิปโป้
Wait, back.
แล้วใครกระซิบอะไรข้างหู โอ้ย
ไม่ได้
โอ้ โห เฮ้ยเฮ้ย เขาเป็นอะไรอะซุปเปอร์ไซย่า นี่ไง นี่ไงก็โดนผมหน่อยเถอะ เดี๋ยว เอาแหละมา โอ้โห เราก็ต้องดูเชิงก่อนนะฮะ วิธีการชกต่อยนะครับผมดูเชิงนะอืมอืม นี่ไงฮึบหลบครับ อุ้ยชิดเข้อืม หลบก่อนหลบก่อน โอเคโอเค โอเคเชิงดีเชิงดีเว้ยวันนี้ วันนี้ผมก็ไม่ได้ชกมวยมาหลายปีนะครับผม ดูดูสภาพการไม่ชกมวยมาหลายปีนะก็จะ ทุท้วมๆหน่อยนะช่วงนี้ ต่อยสองหมัดพอ อืมอืม โอเคเราเหนื่อย นี่นี่นี่ไงโดนหน่อยเธอ ยับไปเรื่อยครับ ทำไมเลือดเขาสีขาวล่ะ ทำไมพลังเขาสีขาวครับ มันเป็นพลังใหม่หรือเปล่า <laughs> กูพูดจังวะ อะไรอะแบบต่อสู้นี้ถึงอะไรหักแตกอะ นี่ไงกูโดนดิ วิแย่ละ เอาก่อนเอาก่อน อืออันติไม่ไหวครับ เฮ้ยชิด โอ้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 โห น็อกเลย <laughs> อิปโปนอน <laughs> เอาใหม่นะฮะ นี่ปิงปิง นี่ไงโดนผมบ้างแหละ นี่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 อือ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  โอ้โห ถึงกระดาวเลยนะฮะ ลุกขึ้นไหวได้ไงวะ เฮ้ยตาที่สามเขามีเชิงนะครับผม ตาสามเขามีเชิงครับ พูดอะไรไม่รู้นะ โอ้โหโอ้โห เชิงมวยเองหนาวะ นี่ไงเฮ้ยเขา โอ้โดนเคาน์เตอร์เมื่อกี้ อืม เฮ้ย นี่ไง พออยู่หมัดเดียวก็โดนสิ เฮ้ย อุบอกทัน ชอบท่ายับมากเลยแบบว่า เร็วนะฮะ โอ้ยแต่ต่างคนต่างโหดนะครับผมก็โหดนะเขาก็โหดเราโหดอ่ะ นี่โดนไปอีกทีนึงเถอะ เอ้ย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 เอาให้น่วมเอาให้น่วมเอาให้หนัก โดน เค โอ อิปโปก็ มาวัดเชิงหน่อยนะ น่ะต้องเคารพกันเราต้องเคารพกันต่อสู้นะครับ <laughs> กูเข้าไปต่อยแม่งเลย ต่อยเลยวะ
<laughs>
เล่นเล่นเล่น เยอะแล้ว มันมีกระโดดด้วยเหรอ หมัดโคตรแรงเลยทุกคน เราไปเก่งหมัดยับนะฮะ มันเคาน์เตอร์ที่เจ็บเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โคตรแรงเลยที่ขวา นี่เหรอ พลังของแชมป์น่ะ เบรียวนะ โอ้ย เอาปิงเน็ตเน็ต เน็ตปิง โอ้โหเน็ตปิงเสียโอกาสเลยเนี่ย มาครับ อือหือ โดนสักหน่อยเถอะ นี่ไง อืม ที่เห็นเงียบๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะตึงอยู่นะฮะกำลังเม้มปากเลยแหละ อืมเลนขาดแล้วนะ <laughs> มา แมตช์ที่สามเขาเร่งมากฮะ เฮ้ยหมัดไก่ยังวะเฮ้ย โอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะอือเฮ้ยจุกเลยอ่ะ อืมแล้วมาต่อยตอนกำลังอ้วนเนี่ยมันมันรู้ไหมมันทรมาน ต่อยแล้วออกนะฮะ โอ้โหเฮ้ย นี่ไง โอ้โห โอ้โห เฮ้ย กระโดดผมต่อยสิ อืม อืมกูตายเลยแหละ <laughs> นี่หรือพลังของแชมป์ผมก็โดนพลังของแชมป์ไปนะเมื่อกี้ ก็แรงสูงๆนะเขาก็จะมีสไตล์หมัดที่โหดเหี้ยมอำมหิตนะฮะ ผมก็โดนไปแล้วนะครับอิปโปได้ตรัสรู้แล้วว่าการที่เราอ้วนนั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายเรามากนะครับผม ก็ทำให้เราเชื่องช้านะฮะในขนาดผมเป็นนักมวยมาก่อนนะเนี่ย ยังโดนขนาดนี้เลยแล้วถ้าเกิดเป็นคุณล่ะ และผมก็จะมาบอกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมโอ้ย